โอ้ยเจ็บขาขาเป็นแผลขาเป็นโรคภูมิแพ้หนังลอกเบิดพี่น้องเอ้ยลอกจนเห็นหนังกำพร้าเบิดแดงใจวายอยู่สวัสดีค่ะสามล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องพี่น้องเห็นนำก็สินายแฮงขาเบิ่งบ่จืดเลยเดี๋ยวนี้บวมไข้อึ้งดึงบวมไข้อึ้งดึงจ้ะบวมไข้อึ้งดึงอยู่ปานอึ้งบักยางแล้วเริ่มบวมแล้วขาเริ่มบวมแล้วขอบคุณสี่ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณสี่ล้านดวงใจขาเริ่มบวมแล้วโอ้ยบวมไข้อึ้งดึงจั่งซี้ล่ะคันนั่นแพ้มาคันแพ้มาบัดทีนี้คัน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 บวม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 หนังลอกบัดนี้ลอกเหลือแต่หนังกำพร้าแดงจึ่งครึ่งอยู่ขาก็ได้ย่างลำบากลำบากแต่แนวเป็นเป็นได้สิเบิดกรรมเบิดเวรเนาะเบิดกรรมเบิดเวรก็เข้าโลงเท่านั้นล่ะเนาะพี่น้องเบิดทีเดียวไฟจี้ก็เบิดทรมานมาหลายปีไฟจี้ทีเดียวบ่ได้นั่นล่ะเชื้อโรคตายเบิดในร่างกายก็สิได้ร้องเพลงเผาฉันไปเถิด <laughs> ให้ไปเกิดอยู่ <laughs> ให้ไปเกิดอยู่ภพใหม่เด้เกิดมาทรมานสังขารแล้วก็ได้เกิดมาใหญ่เต็มที่แล้วก็ตายจากไปเนาะสวัสดีค่ะลุงมิตรขอบคุณหลายๆเด้อลุงมิตร <laughs> ข้อยละนาย <laughs> ข้อยจ่มเรื่องสังขารเจ้าของขาข้อยบวมไข้ยังเรื่องอยู่นี่นายแรงมีแต่แนวเป็นๆนะข้อยละนายข้อยอั่นปรารถนาคันจำชาติได้ข้อยบ่ขอเกิดมาเป็นคนดอกแต่สิเกิดเป็นหยังเนาะขอให้เป็นอั่นลมเป็นแล้งไปทั่วทีปทั่วแดนนะบ่บ่เกิดเป็นคนดอกพี่น้องขอเกิดชาติเดียวแล้วชาติหน้าสิว่าจั่งใดก็ช่างแต่ว่าชาติหน้าชาติหลังบ่มีดอกเกิดมาเป็นคนนี่มันแสนลำบากยากแค้นแสนสาหัสเด้อโอ้ยลำบากลำบนพี่น้องเอ้ยทรมานแล้วก็ปวดหัวแล้วก็เป็นไข้แล้วก็หันใจบ่อิ่มเป็นโรคหอบโรคหืดโรคกระดูกกระเดี่ยวสารพัดขอบคุณหลายๆเด้อลุงมิตร <laughs> ข้อยจ่มข้อยนาย <laughs> โอ้ยคันสิเกิดมาเป็นคนจั่งซี้ข้อยบ่อยากเกิดดอกข้อยบ่ขอปรารถนาข้อยเว้าแต่พัดใดเท่าใดแล้วข้อยเว้าอยู่คำเก่านี่ล่ะข้อยบ่หวังว่าสิได้เกิดดอกทำบุญน้อยก็ขอให้กายทำบุญหลายก็ขอให้เว้นข้อยบ่ขอเกิดเป็นคนเลยล่ะเอาแต่สินั่นบ่ขอเกิดให้มันไปแบบอั่นบ่มีตัวตนโลด <laughs> ข้อยบ่อยากเกิดคันสิเกิดมาแบบนี้ก็บ่เอานำดอก เกิดมาแล้วก็ตาย ก่อนสิตายว่าซั้น ป่วยซุคนซุคนจั่งค่อยตายคันบ่ป่วยตายก็แม่นโดนรถชนตายคันบ่ชนตายเกิดอุบัติเหตุอยู่พอปานนี้ล่ะข้อยละบ่อยากขอปรารถนาจักแนวแนวมันข้อยบ่ขอเกิดเป็นอิหยังทั้งสิ้นให้มีชาตินี้ชาติเดียวชาติอื่นอื่นบ่เอานำดอกสวัสดีค่ะ อั่นเพิ่นชื่อว่าอิหยังนั่นน่ะสะใภ้สะใภ้หยังขอบคุณหลายๆเด้อคุณสะใภ้อิหยังน้อนี่เนาะสะใภ้กึดหรือเงิดเอออ่านบ่ออกจักตัวอิหยังดอกเอิ้นแต่ว่าสะใภ้ก็เอาแล้วเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> โอ้ยนาย <laughs> ตามนั้นล่ะ <laughs> ก็สิแม่นจั่งซั้นล่ะเนาะอ๋อสวัสดีค่ะตามนะคะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ <laughs> ตามนะคะพะนะเพิ่นก็เลยว่าตามนั้นล่ะ <laughs> ตาบ่เห็นหุ่ง <laughs> สายตาข้อยบ่ดีพอปานใดเดะ